เพราะบ้านพอละนี่
เอาไปเลี้ยงดิ
ขาดหนูถุงซักสิ เอาให้เจนุชเขาถั่วพูยักษ์ มาทำอะไรเนี่ย
ใหญ่และยาวไหม
โอ้อันนี้เป็นแน่นอน
เออ เดี๋ยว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 ท่าสวย
วายขาว
เสียงเพราะจังเลย
สวัสดีครับ วันนี้เรา ออกมากลางค่ำกลางคืนกันเลยครับเดี๋ยวเราจะมีการเดินทางกัน ในจังหวัดเชียงใหม่ แต่ยังไม่บอกว่าไปกับใครเพราะว่าดีเรามีนัดกับเซียนหาปลา บ้านนอก <laughs> หรือนอกบ้านดี นอกบ้านสวัสดีครับอันนี้ใครเอ่ย
สวัสดีครับบิวครับ
บิวอ่ะน้องบิวถือไม้หน่อย
ครับ
น้องบิวมากับป้าไหน
มาแล้วครับมาแล้วครับป้าที่ไหนครับเสียงดังพี่เทน
ป้าที่ไหนมาร้องเพลงเขากำลังถ่ายรายการอยู่ป้าอะไรมาเสนอหน้าเนี่ย
โจรเป็นเจ้าของ
ป้ายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมป้า สวัสดีครับป้า ป้าร้องเพลงแซวใครเนี่ยไม่ดูตัวเองเลยเนี่ย
นี่ไงแซวตัวเอง
เราเอาปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
ใช่ไหมเปล่าคนนี้ใช่ไหมเปล่า
ตอนนี้
ไอ้ไม่หรอกเสียงดังอยู่
ป้าเขาอยากทำกับข้าวให้ผมนะครับเขาเลยบอกว่าชวนผมไปหาวัตถุดิบในค่ำคืนนี้
สงสารลุง
อ้าวสงสารทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรจะแดกเออใช่
เหมือนไม่ค่อยได้ยินนะ แต่ก็ชัดเจนดี นะได้ยินเสียงป้าแล้วครับก็วันนี้เราอยู่ที่บ้านเพารักเมืองคองโฮมสเตย์
ดูนี่ดูนี่ฟิวฟิวฟิว
เตรียมอาวุธลับกันเป็นแถวเลยวันนี้เราจะไปเอาอะไรไหนน้องบิวหน่อยบอกหน่อย
ปูครับจับปู
ปูนะ ขอดูหน่อยนี่อุปกรณ์จับปูหรือว่าอะไรเนี่ย
ให้เต้นเพลง
อันนี้แทงปลาครับไว้แทง
เราแทงไป
ให้เต้นเพลงนี้ให้ไหมปูหนีพี่ปี
ปลาเผื่อเจอปลา
อาจจะแทงปูที่อ่ะ ถ้าปูตีเดี๋ยวจะแทงปู
เอาตรงไหนก่อน
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวไอ้นี่พังครับไอ้ที่แทงปูพังครับกลัว ถ้าทางปูตัวนี้จะแบบ แน่นอนครับจะเหนียวมาก
ปูดุครับปูดุตัวนี้
เดี๋ยวเดินไปหาปูนะครับทุกคนน้องนุชกับ น้องบิวจะพาไปครับมีทีมงานด้วยไป
กระเดกปกระเดก
ขาอยู่เนี่ย
มันปกกระเดกปกกระเดก
ชอบไง โอ้ยระวังนะ
ขากลับนี่ต้องลำบากแน่
ระวังให้ดีนะ
เปิดมาได้กะบิว
ไปคาอยู่นานไม่ได้นะ
มันเปิดมาได้กะ
คนดูเขาเห็นนะ
เนี่ยมันจะล็อกมันจะเอาล็อก
ล็อกบน
ไปหาโอ้ยเธอ
เหยียบตรงโคนฝั่งนู้นอ่ะ
เอาอันนี้ของขายาวได้เปรียบ
ขายาวได้เปรียบ
เอาค่อยๆไป
ของเขาพังหมดเลย
ไม่พังไม่พังไป
จะว่าขาสั้นก็ว่าเถอะ ตัวนึง
โอ้โหถุงพี่เนมเหมาะมากเลยงานเนี่ย
ใช่ไง
เออ
รอเน้นก่อน
พี่ไปเอาไหนมาวะพี่แน่
จากเชียงตุงเลยนะ
หามาจากไหนเนี่ย
เชียงตุงนะนี่ไปแล้วไป
อ๋อถึงว่าของเก่าแล้วน้องฟิงเนาะ
ก็พูดไป ก็พูดไป
ดูเก่าเก่า
มีการถากถางกันเล็กน้อย
นี่พี่เน่ลงไปจับดูตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยใช่ปูหรือเปล่า
มีไหม ไหนโอ้ยโอ้ตัวใหญ่ใช่เดี๋ยวพี่จับให้ดู
เออไปดิ
เอาพิงมาเดี๋ยวนะไปตามจับก่อน ถือ
นี่นั่นน่ะ
เนอะอ๋อนี่ก็ใช่
โอ้ยอะไรวะ
อะไรอ่ะ
มาเอาอันใหญ่ๆอย่างเดียว
งูนี่เอง
งู แต่ก็ได้ตัวนะ
งูเหรออะไร
งูสิ
งูเอาไหมพี่แน่งู
ไปแล้ว
ต้มยำอร่อยเหมือนกันนะ
อย่าไปยุ่งกับมันเลย
งูหรือปลาไหล
นี่
หางมันมาได้
ปลาไหลนะจับให้ดูก็จับมาดูได้ไหม
เอาปลาไหลมาละวิว
งูไซ
งูใส่
งูไซนี่
นี่เนี่ย
โอ้นี่โอ้มีตัวแล้วเริ่มมีตัวแล้วน้ำใสเห็นแล้ว
จับปูมือเปล่า
นั่น
เอานี่มาทำไมก่อน
ฮะ
เอาขี้มีไปหน่อย
โอ้ยพวกอ่อนไง
เอาพี่นี่เอาไปพวกอ่อน
เอาอะไร
มือเนี่ยพี่มือหนีบเลยอ่ะ
เอาทำไมเนี่ย โอ
เขาบอกว่านี่สำห้รับพวกอ่อนนะพี่เอาไป
พี่แข่งอยู่ เนี่ยเดี๋ยวฟิงนะต้าจะให้ดูนี่ตัวนี้เดี๋ยวไปแย่งบิวไม่ได้นะให้บิวก็ได้
พี่อยู่เอาขาพี่ไว้ตรงนี้แล้วพี่เอาหัวพี่ลงไป
นี่ปูนา
นั่นพูดไป นู่นมาแล้ว
พี่เน่ลองดูพี่เน่ลองดูถ้ายาก พี่ก็เนี่ยคว่ำลงตรงเนี้ย
ขายาวอ่ะได้เปรียบพี่ถ้าอยากจัดเลย
อย่าเลย อย่าเลยบิวแหละ เดี๋ยวคนดูตกใจ
ตัวนี้ใหญ่นะบิวเร็วๆนี่ เดี๋ยวมันจะไปแล้วเนี่ย
เล็งอยู่เนี่ยเล็งนานแล้วเจนอุตส่าห์มาเล็งเนี่ยอุ้ยสองตัว
เออมาหากันแล้วมาหากันแล้วโอ้ยจะไปแล้วจะไปแล้ว
บิวจับทีเดียวสองตัวนะเห็นไหม
ต้องเดินย่องย่องต้องเดินย่องย่อง
พี่ จับไงอ่ะ
นี่ไงเนี่ยที่เนยฉายนี่ไงนี่ที่พี่ฉายพี่
เนี่ย
นี่เนี่ยนะเห็นปะ
มันไปไหนอีกตัวแล้ววะ
คล้ายๆตัวที่ไฟฉายนี่ไงนี่อ่ะข้างๆน่ะ ไม่ทันแล้วขวามืออ่ะ
ไปแล้ว
นั่นน่ะ
งมไปงมไป
ลงมาแล้ว
งมไปจ้างูหัวงูใส่ ไหนวะ
ไปแล้วนั่นน่ะ
ไหนพี่
ไฟฉายเนี่ยไปแล้วอยู่ใต้ใบไม้นี่แหละนั่นแหละ
ยังงมไป
นั่นแหละทางนั้นแหละทางนั้นแหละ นั่นแหละ เชื่อลุง ลุงชอบงมเวลาแบบมองอะไรไม่เห็นครับโอ้ย
อ๋อ
หลายตัวเนี่ย
ถนัดใช่ไหม
ใช่ ลุงงมได้หมดแหละ
ถนัดงมงม
อะไรงมๆตอนมืดๆเนี่ยนะ เดี๋ยวก็คว้างูเข้าให้
เอาเยอะเยอะเยอะ
คว้าแล้วโยนมันมาหาพี่เน่เลย
อย่าเดี๋ยวพี่โดนนะพี่กรี๊ดเลยนี่โอ้เยอะเว้ย
ทำไมมีเยอะจัง
น้ำใสๆยิ่งกว่านี้พรุ่งนี้กับข้าวต้องมา
หมอกปูหมอกปู
บ้านพละเราอดอยากปากแห้งต้องมาหากับข้าวเองนี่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 
เอ้ยนี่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  นี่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 
นี่
เดินดิบดุมเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่นี่นี่
คนเชียร์ก็เชียร์จังนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบิวเอาอันนี้มาดิเอาอันนี้มาดิอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ปลา
มึงลองอันนี้มาเดี๋ยวพี่จะใส่มันสักกำไอ้ดู
โธ่แท้โอ้ยเดี๋ยว
สายตาสั้นสายตาสั้นดูคนสายตาสั้นแทงปลา
โอ้จั่วลมไม่ถูกมันไปนู่นแล้ว
เอาไปแล้วเหรอ
ตาพี่ ตายแล้ว
แม่ก็นึกว่าถูกแล้วนะเนี่ย
เห็นวิ่งกระชู่เลยนะ ไปกันต่อโอ้นู่นนู่นนู่นโอ้เยอะเว้ยฟิงพรุ่งนี้กับข้าวเรามาแล้ว นี่พรุ่งนี้ต้องอร่อยพรุ่งนี้ต้องอร่อย สงสารมัน ไปแล้วมันกลัวลุง
ตัวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่ตัวน้อย
อ๋ออีดูมันลูกมัน
ลูกมันมีตัวสองตัวโอ้ยอะไรวะ
โอ๊ย
โอ้นี่นี่ฟิงนี่นี่นี่
เลิศตกของ
นี่ นี่เห็นไหม
โอ้ยพี่เน่หนูเล็ก
สงสารมันดูดูดูจะไปเลี้ยงบ้านพ่อรักครับเขาว่าบ้าน
เมาอย่าเอาไปบ้านฉัน
พ่อรักนี่
เอาไปเลี้ยงดิ
ขาดหนู ลุงก็ชอบแล้วหนูขาขาวลุงชอบเลี้ยงหนู
ชอบเลี้ยงอีหนู
หนูจ้าอยู่กับลุงนะอยู่กับลุงแล้วไม่อดตายแต่ลุงหนูจะอดอยากจ้ะ
ชอบมันดี
เป็นไงเอาไหม
เออลุง สงสารอะลุง
ไป วันนี้โชคดีนะตัวยังน้อยวันนะตัวใหญ่นี่อาจจะไม่รอดนะ
เออ รอตัวใหญ่แล้วเจอกัน
อีหนูเอาไปฟิงไป ไปอีหนูไปก่อน
เอาอีหนูไปกัน ทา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  ทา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 
เจนุชค้อมเสาอย่าง มากเลย
ลงยังไงก่อน
ระวังนะ
เราไม่น่าเมาแล้วมาจับปู
ลุงส่องไฟให้แล้วนะ
ทำไมไม่มาจับปูก่อนเมาวะพี่เนี่ย
อย่านะพลิกเพิกเข้าไม่มีใครช่วยนะ เร็ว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 มีปูครับมีปู
คิมคิมคิม
เร็ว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 ทุกคน มา ต้องรีบแล้ว
ไหนอะ
ปลาไหล
จับได้ตัวหนึ่ง
โอ้ยโอ้ย
เอามาทำไมวะ
โอ้ย
ต้มยำไหมต้มยำไหม
เยอะเยอะ
เอาใส่ถุงกระสอบพี่แน่ที่เอามาจากเจียงตุงอะ
เอานี่นี่นี่เพียงไทยดิฮะ
โอ้
เธอเอาใส่ถุงให้ลุงหน่อยลุงจะไปฝากคนที่เชียงตุงหน่อย เอามามามาทุกคน
ขอเป็นงูเห่าได้ไหม
เอาจริงนะ
เอาไปทำไม
ถุงซักสิ เอาให้เจนุชเขาพอแล้ว
ไม่เอา
ยุ่งกับมันเดี๋ยวเจนุชกิน นู่นอีกตัวน่ะ
ไปแล้วลูกไป
ไปไป
หมาป่า
มาปลา
หมาป่าหมาป่า
เออเอาเลย
ไหน
ยังไม่เห็นปลาเลยนะจะได้ไหมนะ
เนี่ยตรงเนี้ย
โอ้ดู
เป็นไง
ตะกอนแม่นรูสนุกดูดู
จุ๊บ อุ้ยมาดิไง
เป็นไงล่ะ วิ่งไปหาตีนนี่เลยปูเอามาเลย
อุ้ย นี่
พอดี
เนี่ยแทงปลาได้ปูเนี่ย
ปูด้วยเขินแค่เขิน
เดินไปไหนเนี่ย
แน่พี่เห็นไหมแน่อยู่ข้างๆนั่นแน่แน่เห็นไหม
โอ้นี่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 ฟิงดู
ปูมันท้าทายมันท้าทาย
อุตส่าห์ให้โอกาสแล้วนะตอนนี้จะไม่มีโอกาสอีกต่อไป
ไปนู่นละ
ไม่อะไม่ได้อยู่ที่ตีนที่เนี่ยเอาตีนเหยียบหัวมาเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ยลุงมันจะกินแล้ว
หยุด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 หัวทะเลาะหัวทะเลาะหยุดหยุดหยุดเข้ารูยัง
มันจะกินแล้วลุง
ลุงหยุดหยุดหยุดคือมันต้องท่านี้
เนี่ยเนี่ยไปนู่นละ
ดูท่าก่อน
งั้นมันแทงสนุกแล้ว
เห็นไหม ไหนวะไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจอท่าสนุกแม่นรูเนี่ยไปเลย
พี่นุชว่าเอาตีนเหยียบหัวมันน่าจะดีกว่า
นี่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 
น่าจะได้ไปแล้ว
ไหนวะ ไปแล้วไปแล้ว
ไปอยู่แถวนั้นแหละมุดอยู่แถวนั้น
เสียบไปเลยพี่เสียบไปเลยเสียบมั่วๆเลยพี่เสียบมั่วๆ
ไม่มี ไปแล้วไม่ทันแล้ว ลุงนี่โชว์ความเก่งให้ทุกคนเห็นเลยนะเนี่ย
ยิงปลาสามรอบปลาวิ่งเข้าใกล้ตีนทุกทีทุกที ยังไม่ได้เลย
ลุงให้โอกาสไงลุงบอกแล้วลุงใจบุญ ไปเถอะรอดไปตัวนี้โชคดีไปตัวน้าไม่ให้อภัยนะ
โอ้
ลองพิมพ์มาดู
กำใหญ่
เฮ้ยมันกินหอยเนี่ยเห็นไหม
ปูอะไรชอบกินหอย
คู่แข่งพี่เน่นะเนี่ย
มาแล้วหอยสูญพันธุ์ก็เพราะปูนี่เอง อันนี้คือหมายสุดท้ายนะครับอุ้ยมีเหรอโอ้ นี่
เฮ้ยได้อยู่นี่หลายตัวอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เลยดีเลย
ลองดูเตอะน้ำแค่นี้นะถ้าไม่ได้นะไม่ต้องกินละ
ถ้าไม่โดนนะจะไปบวชเลยนะ ถ้าไม่โดนจะไปบวชเลย ชี้ไม่โดนจริงเว้ยชี้
ไปไม่บวช ไปบวช
พอ
ไป
ทำไมโชคชะตาทำร้ายอย่างนี้วะเนี่ย
ไปบวช โหพี่เน่เอามือจับก็ยังได้เลยคิดดูดิ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้บวช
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 ผมจะบวชชี ทำกล้วยบวชชี
โอ
อะไรวะเนี่ยแล้วมันหายไปไหนวะเนี่ย
้ยลุง มือลุงนี่มันต้อง มันล้างมานานแล้วไม่ได้
ลุงไม่ได้แทงมานานไงแต่ก่อนลุงแม่นลุงมากเลยเดี๋ยวนี้ลุงไม่ค่อยได้แทง
ตายไปแล้ว
เดี๋ยวครูเจนุสตายแล้วครับหนีไปเกิดใหม่แล้ว เกิดใหม่งูอะไรครับผู้เชี่ยวชาญ
บอกว่างูสิง
ได้กลิ่นรู้เลยใช่ไหม
ไม่รู้
ดู
เสียวขาเลยอ่ะ
เมื่อกี้ใครเจอน้องฟิงเจอ
ใช่น้องฟิงเจอเนื้อคู่
น้องฟิง ก็โดดวิ่งเลยอ่ะ
น้องฟิงอะเจอเนื้อคู่
น้องคู่เขาไปเกินใหม่แล้ว
ด้วยนะตายไปแล้ว
เดี๋ยวพูดตายไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวเจนุชจะเอาเนื้อคู่กลับไปด้วยครับไปนอนฝันครับเผื่อเนื้อคู่จะกลับมาคืนนี้
เออเนาะ เราต้องแบบวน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 ที่หัว
พันคอไว้
อธิษฐานว่า
ให้มันกลับมาให้ฟื้นกลับมามีชีวิตนะ
ไม่อะพี่จะเอาค้อนนอนข้างๆมันพอมันฝันแล้วพี่ก็จะค้อนทุบหัว
เอาไปฝากแขกดิลูกค้าอยากได้อยู่
จริงเหรอ
ดีนะยาวเนี่ย ยาวใหญ่นะนุช
ใหญ่ยาวมาก
นานๆทีได้เจอไซส์นี้นะ ไซส์นี้มาโอ้โหนุชอ้าปากค้างอ่ะ โอเคย่อๆกันนะครับนะเป็นล็อกข้าวงูนะ ไป
พี่จะบอกให้ว่าหมารถกลัวงูมากนะดูดิ
เอาเหรอ
จริงๆกัดเอาดิ
ปอด โอ้ แกงหมา จริงว่ะ
เราต้องสู้สิ
อันนี้ไม่กลัวไม่กล้ากลัว
ตอนนั้นน่ะกลัวจริง
ไป
จะไปจัดการมัน
ครับ ไปแกล้งหมาทุกคนอะไร น่ารักมากเลยแกล้งหมาตัวเองน่ะ ไประวังนะอย่าไปคุ้นคล้อมอย่าไปดูไม่ได้นะหน้าเท่านั้นเลยนะ ไม่มีใครช่วยนะ นานว่าอะไรค้างเลยไป เช้าแล้วนะครับที่เมืองคอง ผมขึ้นมาดูทะเลหมอกในช่วงเวลายามเช้า ซึ่งพระอาทิตย์เนี่ย จะโผล่พ้นจากขอบฟ้าก็ช่วงเวลาประมาณ 7 โมงกว่า เมื่อช่วงเช้าคิดว่าพระอาทิตย์น่าจะไม่เห็นเพราะว่ามีเมฆปกคลุมหนาแน่นนะครับแต่พอพระอาทิตย์ ขึ้นมานี่สวยมากครับดูดิ เป็นริ้วนะครับริ้วของสายหมอกแล้วก็เห็นดอยหลวงเชียงดาวไกลๆนะครับบรรยากาศตรงด้านหน้านี่คือ คุ้มอยู่ คุ้มมากนะครับ อากาศหนาวดีนะครับวิธีคนในเมืองคองก็ เริ่มทยอยเดินออกไปทำมาหากินในช่วงที่ว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วนะครับแต่ว่าผมยังมีแพลนการเดินทางอยู่ในเมืองคองแล้วก็เดี๋ยวจะ ไปทำอาหาร กันต่อเพราะว่าเมื่อคืนนะครับไปได้ปูมา ก็พอสมควรเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาน้องฟิงไปเที่ยวเก็บ ส้มเก็บผลไม้แล้วก็ไป ปั่นจักรยานนะครับเอาโหมดเบาๆก่อนเดี๋ยวหนักไปเดี๋ยวหลานสาวจะหนีจะชิ่งนะครับนะโดยมีน้องนุช บ้านเพาะรักเป็นไก่นำทาง มาดูน้องนุชครับกำลัง
สังหาร
สังหารหมู่
สังหารโหด
<laughs> เอาปูมาทำเป็นเมนูนะครับเมื่อคืนไปเอาปูมา
เห็นไหมตัวหนึ่งได้แค่เนี้ย
น้อยมากนะ
นิดเดียว
ตรงนี้จะมาหมดก็ดีเมื่อคืน
เออเนาะ ให้มันสมพันธ์บ้าง
มาดูสูตรการทำอ่องปูของน้องนุชนะครับอันนี้คือนุชใส่อะไรบ้างเนี่ย
ดูเนี่ย ยังไม่ใส่เลยนี่คือมันปู
ก็คือได้มันปูตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวจะคนให้เข้ากัน
ใช่ใช่
ไข่ใส่เข้าไปนะครับ ปูประมาณ20กว่าตัว30ตัวใส่ไข่ไปเท่าไหร่เอ่ย
สองลูก
2ลูกนะครับ
เพื่อให้มันเค็มไหมมันจะได้อร่อยนิดหน่อย ใส่พริกไทยไหม
โอ้ เอาสูตรนู้นนะจ๊ะ แค่นี้เองอ่องปู
ปูนิดหนึ่ง
มันจะไม่คว่ำใช่ไหม
เราต้องลองดูนะมันจะคมไหม
อ๋อแล้วก็จะไปย่างบนเตาเลย
เนี่ย
อ๋อทีโท
กว่าจะได้กิน
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะอ๋อคือย่างคือเป็นตั้งนี้ก็เลยไม่คว่ำพี่ก็ว่ามันจะคว่ำอ่ะอ๋อนี่คือย่างไว้กินเหมือนกันนะ
เออย่างให้พี่เน่กินไง
ตอนเช้านี้พี่ยังไม่กินเหล้ากับแก้ไม่ต้องจ้ะ
ชิม
พี่กินข้าวจ้ะ
เหรอ เฮ้ยแต่มันดูมันเด็ด
ก็ดูดีนะเดี๋ยวต้องลองชิมดู ใครจะคิดแล้วว่าป้าเขาจะเป็นกุลสตรีได้
จริงจัง
หอมมาแต่ไกลครับ
หอมไหมหอมเนาะ
หอมครับหอม น้องนุชบอกว่าสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ขอชิมนะ
แป๊บเดียว อ่ะ
อันไหนสุกแล้วโอ้ย เจนุชบอกอันนี้สุกแล้วหยิบมาไม่กลัวร้อนเลยดู น่าไม่ล้างกินก่อนเจ้าของอีก ชิมก่อนนะครับอันนี้คือเป็น เมนูเรียกน้ำย่อยครับ
ย่อย
ของจริงเดี๋ยวรอคุณแม่มาอันนี้กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่คือถ้าทานจะแซ่บน่าดูเลย
เออเนาะเอาไม่ใช่ข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ได้ คลุก
คุณมันกินมันปูเยอะเลย
เป็นไง เป็นไง
อร่อยครับอร่อย
หอมไหม
หอมมาก เฮ้ยนุชทำกับข้าวเป็นอ่ะทุกคน
อย่าเธอ อย่ามาให้ทำให้นะไม่เอาขี้เกียจ
ชิม ต้องให้น้องฟิงชิมบ้างเนี่ยอร่อยนะเนี่ย ฟิง เคยกินไหม
เคยกินหรือเปล่า
น้อยไปหน่อยเนี่ย
แซ่บหลายเนาะมันได้น้อยเดี๋ยวน้องไปทำไข่ปั๊มให้น้องฟิงอีกหนึ่งเมนู
ต้อง มีใครป้ามาให้สาวนครปฐมด้วยนะ
อีกหนึ่งเมนู
ใช้ได้ครับทุกคน
อร่อย
อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนะครับแต่ว่าน้องนุชเขาไปเอาถั่วพูยักษ์ มาทำอะไรเนี่ย
ใหญ่และยาวไหม ใหญ่ยาว
ของชอบสิท่า แต่ยามนี้ต้องบ้านน้องนุชครับมีที่เดียว
ใหญ่ยาวเก็บไว้กินเอง
อ๋อ งูก็คือเก็บไว้กินเองเมื่อคืนนี้
นี่เราจะเอาไอ้นั่น ข้างในมันเนี่ย
มันเป็นอะไรอ่ะ
น้องลองแกะดิ
มันคือเอาไปปลูกหรือไปทำอะไร
หักละ ไม่ใช่เราจะมากิน
อ๋อมันนุ่มเหรอ
ไหน เม็ดเหรอพี่
เอาเม็ดมัน ใช่
อ๋อโอ้โหถั่วพูปกติกินฝักเท่านิ้วก้อยเอง
ไอเนี้ยมันแก่แล้ว ไอเนี้ยมันยังอ่อนอยู่
โอ้ยมันใหญ่จังวะเนี่ย
มันเป็นพันธุ์อะไรไม่รู้
เบลจากไหนเนี่ย
ตรงกลางแกะตรงกลางเนี่ย
อ๋อ
มันจะเอาเม็ดมันเนี้ยไปใส่แกงมอกปู
อ๋อที่ว่าเดี๋ยวจะทำให้พี่กินนะ
อืม
ใช่
อืม
เม็ดมันอร่อย
ก็ดีก็ดีครับ
อ่ะลุงชิม
นะลุงชิมหน่อย
เอาอย่า เอาอย่าให้ลุงอีก
ลุงจะชิมนะครับ มันคล้ายๆเม็ดถั่วเลย
ใช่ มันจะมันๆถ้าเรามันสุกมันจะไม่เหม็นเขียวตอนนี้มัน
มันจะไม่เหม็นเขียวอ๋อมันจะไม่เหม็นเขียวอร่อยแปลกดี น่าไปปลูกนะแล้วเอาพันธุ์มันจากไหนเนี่ยขอพันธุ์ไปปลูกมันดิ
เอาไหม ถ้าแก่ๆสีเขียวๆเงี้ยเม็ดใหญ่
แกะได้ไหมอะเวลาไม่เอาไปปลูกในเวลาแกะแล้ว
ๆก็เอาเม็ดมันไปปลูกก็เอาเม็ดมันไงแกะตอนมันแห้งๆอ่ะเขาแกะเอาเม็ดมันไปปลูก
ต้องรอแห้งเนาะ เดี๋ยวไม่มีแล้วใช่ไหม
ต้องไปหาแก่ๆ
แก่
ก็คือมันเหมือนกันเลย เดี๋ยวเอาไปเก็บเดี๋ยวจะกลับมากินข้าวอันนี้เราแม่จะทำให้กินตอนเย็นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวน้อง
ใช่
นุ้ยจะพาไป
เก็บ
เที่ยวไร่ส้มนะ
ได้ส้มเก็บส้ม
ดูธรรมชาติบ้างนะครับ
ใช่
เหนื่อยมากแล้วเจอหน้าลุงเป็นเหนื่อยวันนี้ลุงจะไม่ทรมานนุชเพราะเมื่อคืนทรมานมาแล้ว
แสบไปหมดเลย แสบขา
นึกว่าแซบแสบใช่ไหม
เออ
แสบค่ะยากเกี่ยวไง
ก็เดินไง ยากเกี่ยว
มาถึงแล้วนะครับสวนส้มที่จะพาน้องฟิงมาเก็บแต่ว่าผมเจอดงไอ้ ใบบอนยักษ์ ซึ่งโอ้ยหน้าใบปลูกอีกแล้ว จะแอบจิกไปสักหัวสองหัวไม่ได้ครับเจ้าของมานู่นถูตะกร้าส้มมาให้น้องฟิงแล้วก็น้องนุชเลย เดี๋ยวผมจะไปเก็บส้มกันก่อนนะครับทุกคนก็เดี๋ยวได้ส้มเสร็จก็จะขึ้นไปข้างบนนะครับเดี๋ยวน้องฟิงก็จะไปปั่นจักรยานเที่ยวเล่นน้ำของเขาก็ปล่อยเขาไปนะให้เด็กๆเขาเล่นบ้างนะส่วนลุงเนี่ยคือลุงจะมาขุดต้นไม้ต้นนี้ครับ นะ เอาไปทำสวนป่า ที่นครปฐมนะครับ เช็คก่อน ไอ้ตรงนู้นมันเป็นดินแข็งหรือว่าดินนิ่มก็ไม่รู้เนี่ย กลัวโดดไปเจอตอทำไมเนี่ย ไม่มีตอนะเบียร์นะ
ไม่มีตอครับ
มีทำไงโอ้ย ลุงเกือบแล้ว ลุงจะทำยังไงดีคราวนี้ ลุงต้องใช้วิชาตัวเบาอยู่แล้วเนี่ย หนึ่งสองเอ้ยโอ้โหลุงยังมีฝีมือ อันนี้มันขึ้นเองธรรมชาติเนาะ
ครับ
มันนานมันใหญ่ๆเนี่ยเบียร์
ไม่นานเท่าไหร่นะครับ
หรอ อันนี้ เอาแต่หัวเนาะ อุ้ย โดนระยุบทำไมวะเนี่ย คันปะเนี่ยบอลเนี่ย
ไม่คันครับ
ไม่คันแน่นะ
ครับ
พี่เกายิกเลยนะไม่คันนะ อู้ต้นมันใหญ่จังเลยอ่ะ อู้ ใหญ่มากมันกอเลยเนี่ย ถ้าเอาต้นไปมันไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
น่าจะได้อยู่นะครับ
ไม่รู้ต้องเอาต้นไปหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
โอ้เดี๋ยวลองขุดก่อนอันนี้ก็ใช่ใช่ไหมเนี่ยต้นเล็กเนี่ย
ครับ
เอาต้นเล็กนี่เหรอเว้ย อ๋อมีต้นเล็กอยู่ครับทุกคน นี่ โอ้โหเยอะมากเลย มันเป็นหัว ที่แตกมา แทงเข้าไป อู้ ได้แล้วเนี่ยจริงๆด้วยเนี่ยแค่แทงเข้าไปก็มาเนี่ย ทุกคนดู โอ้ อันนี้พี่โยนไปก่อนเนาะเอาสักสองสามอันเนาะ
ครับ
อยู่ได้อยู่ได้ โอ้ไม่ยากครับต้นมันปลูกง่ายอยู่นะ นี่หัวที่สอง เอาสามหัวพอ เว้ยนี่มันแตกมาเนี่ย เว้ยนี่มันแตกมาเองนี่มันจะเป็นไหมอันเนี้ยเบียร์ อุ้ย
น่าจะเป็นอยู่นะครับ
เอาไปเลย อ๋อมันเป็นหัวครับทุกคนเอาสักอันหนึ่งก็ไปแล้วนะครับ มันแตกเองอะ โอ้ก็ไม่ยากเนาะ โอ้อันนี้เป็นแน่นอน อันนี้เป็นแน่นอน เดี๋ยวเพื่อนจะรู้เขาสนใจเดี๋ยวมันจะไม่ต้องขุดบ่อยอีกทุกอันเลย ไม่ยากครับดูหัวมันโอ้ พอ อ่ะ คราวนี้ลำบากตอนกระโดดขึ้นแหละ <laughs> ไปเดี๋ยว ไปกันต่อครับได้แล้วนะ น้ำกระจาย จะไปเล่าห่วงยางนะครับ โอ้ยลืมไปคนดูเห็น <laughs> ห้องน้ำไม่กินด้วย แต่ก็เจนุชเขาครับเจนุชเขาก็มา entertain ลูกค้าครับ วันนี้มีหมามาด้วยนะครับ นี่ ไกด์เมืองคองครับ ไกด์บ้านพอละ อยู่คนเดียวว่ะ
ไม่เปียก
หรอ
อย่า
ทำไงอ่ะ
ทำแบบนี้ทำแบบนี้ ไม่เปียกมาแล้ว
หนูจะหล่นนะดิ จะติดไหมนะ ว้ายเปียกแล้วอ่ะ บ๊ายบาย
ระวังระวัง เจ็บนะนั่นเฮ้ย จะสอนให้เด็กมันดูหน่อยว่าการล่องห่วงยางแบบขั้นเทพทำยังไง
กินน้ำย้อมใจกัน นี่ เป็นยังไงล่ะ
ดูให้ดีนะ คือ เคยเล่นเซิร์ฟไหมเคยเล่นเซิร์ฟไหม ดูดีนะสไปเดอร์แมนดูนะ ใจเย็นใจเย็นเอาใหม่เอาใหม่ซ้อมซ้อมซ้อมท่ายังไม่สวย
พี่แม่ต้องขาเหยียบแล้วก็เกาะสี่ขาก่อนแล้วค่อยยกคู่มือขึ้น เออ
ท่ายังไม่สวย
เป็นไงล่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ท่าสวย สวยมากเลย
โอ้ยตอนนี้เดี๋ยวเราจะรับประทานอาหารเย็นที่บ้านพ่อรักนะครับ ก็จะมีเมนูที่ ได้ไปหามานั่นก็คือเมนูปู
ไม่ไม่มีโลโก้
หมอกปู
<laughs>
นะครับ
บอกปู่
หมอกปูชอบเรียกหมอกปูแล้วก็จะมี ซี่โครงหมูอบ ซอสแล้วก็จะมีไข่เจียว เชิญครับเจ้าของบ้าน
ไข่เจียว
นาน แต่ว่า
เดี๋ยวชิมก่อน
นี่ของเราต้องอันนี้
แขกขออนุญาตตำแก้วก่อน ไวน์ขาว
เสียงเพราะจังเลย
กินใช่เลย โชว์ความสามารถพิเศษว่ากินแล้วรู้สึกธรรมดามาก อันนี้คอแข็ง ขออนุญาตเอาค้อนมาทุบคอหน่อยดิว่าแข็งจริงไหม
อืม อร่อย
โทษนะ โอ้แข็งจริงอ่ะไม่ขาไม่เคยเลยอ่ะ ลุงคนดูคนอ่อนกินได้คนคออ่อนกินอย่างนี้
ทำทรมานนะมันทรมาน
ทรมานมากค่ะก็ดีแล้ว
เหมือนกินยาพิษอ่ะ
โอ้ย คนลุกสู้เลยไหมค่ะ น้องบิวเชิญครับอันนี้เป็นฝีมือของคุณแม่น้องบิว
ครับ
อันนี้เป็นฝีมือของคุณป้าน้องบิว
หึ
แม่นี่ป้านุช
อร่อย
อร่อยนะ
แซ่บหลาย
ชิมชิมชิม
ครับ
โอ้เหนียวว่ะ
เอาเลย
เชิญเลยครับเชิญเลย
โอ้ยทำไมเหนียว
ขออนุญาตชิมหมกปูนะอ้าวเอาผักด้วยนี่ ผักเยอะขนาดครับ ชอบตรงที่มันมีถั่วพูเม็ดแข็งๆใหญ่ๆอ่ะ
อย่ายาว
เขาชอบอยู่เจ้าของบ้านพอรัก นะ
อร่อยเนาะ
อร่อย อร่อยมากเลยหมกปู
เมื่อกี้ตอนพี่กินมันยังเป็นน้ำอยู่ มันกระด้าง
อันนี้คือทำนี่มันจะเหนียวเป็นอย่างนี้เนาะ
อ่ะ
ครับ
เอาคือไว้นานๆมันจะเป็นแบบนี้เลย
มันจะอืดอ่ะ
ก็ดีมากเลยเนาะ มันก็แปลกดีเนาะ
เขาใส่ข้าวคั่วก็อืดไง
ต่อ อันนี้ครับเอา ซี่โครงอบนะ1 ชิ้นไข่ทอดเดี๋ยวให้ทีมงานกินครับ
น้ำมันอร่อยเด้
น้ำซอสนี่นะ
อื้อหือมีลูกโดดด้วย
อืม
ไหนโอ้ยลูกโดนไหนใครโดน บิวโดนเหรอ
แซ่บอีหลี
สีสาด
บรรยากาศบ้านพอรักดีนะเย็นนะ
หนาวนะตอนเช้าก็ยังหนาวเลยไม่อยาก
หนาว
ตื่นเลย
กลางวันนี่คืออุ่นดีอ่ะ
พรุ่งนี้สายหน่อยนะเราตื่น
อืม
เมื่อเช้าตื่นเช้ามากเลย
อร่อย
อะไร
จะต้องรีบปิดคลิปก่อนไม่กล้ากินอิ่ม เพราะอันนี้ยังไม่ได้เนี่ยไวน์ขาวยังคาแก้วยังคาขวดอยู่
กะเอาให้หมดเลยใช่ไหมคืนเนี้ย
ก็จะให้เหลือเลย มาเจอกันทีนึง
คนละขวด อืม
ดูเจนุชเขาอร่อยของอยู่คนเดียวแหละ
อร่อย
หิวอ่ะไปล่องน้ำมา ก็เดี๋ยวฝากบ้านพอรักไว้ด้วยเนอะอย่าลืมเนอะเพราะว่าผมมาไทยผมก็ไม่เคยลืมมาเมืองคองก็คิดถึงสาวบ้านพอรัก
จริงๆ
เอ้ยพูดผิดคิดถึงป้าบ้านพอรัก <laughs> แล้วก็น้องบิว
เกือบจะดีแล้วเชียว
นะไปล่องห่วงยางทำกิจกรรมไปเก็บส้มอะไรเงี้ยจริงๆน้องฟิงอยากจะขี่จักรยานแต่ว่า
ไม่ทันมืด
ไม่ทัน
มันมืดเร็วมากนะหน้าหนาวจริง
มืดเร็วครับช่วงนี้
แล้วมันหนาว
อืม
ด้วยตอนเช้าก็ไม่ค่อยอยากจะออกไป
ถ้าสมมติว่าถ้าใครมาแล้วอยากล่องห่วงยางเนี่ยต้องมาเช้าๆนะเผื่อเวลาไว้วันนี้เราลง3
นั่น
โมงยังเย็นเลยเนาะน้ำเย็นมาก
อืม
มันต้องลงแบบ สักประมาณ2 โมงครึ่ง
6:30เนาะ
อืม แล้วก็มันมืดเร็วไงเมื่อกี้เรามา5
ครับใช่
โมง5 โมงนะอยู่ข้างล่างนี่ยังแบบมืดตึ๊ดตื่นเลย
ใช่ มาทำกับข้าวอาบน้ำแป๊บเดียวมืดแล้วเนี่ย
อืม
นี่ยังหัวค่ำอยู่เลยนะแต่ว่าแสงสวยอยู่นะครับเนี่ยยังเห็นพระอาทิตย์ยังมีแสงอยู่แต่ว่ามืดแล้ว
ค่ะมืดเร็ว
เนาะ เดี๋ยวไปดีกว่าครับเดี๋ยวน้องฟิงจะได้มาทานข้าวด้วยขอบคุณน้องนุชมากเลยนะไว้เจอกันใหม่นะน้องบิวด้วยนะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขออนุญาตดื่มไวน์ครับกินข้าวไปพลางๆครับเพราะว่าอากาศเย็นดีต้องสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ
นะคะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย